มาดูตัวเลขนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่คู่กัน 0 ก็คือเวลาที่ password จะมีอายุอยู่ได้นะครับ เป็นเวลาที่มีอายุอยู่ได้คือ ไม่น้อยกว่าเวลาที่กำหนดนะครับ ไม่น้อยกว่าเวลาที่กำหนด ถัดมาก็คือจำนวนวันที่ password นะครับ จะต้องถูกบังคับให้แก้ไข คือถ้าเกินเวลานี้แล้ว จะต้องแก้จำนวนวันนะครับ ถ้าเกินกว่า 99,999 วัน จะมีการเตือน และจะเตือนก่อนล่วงหน้า 7 วัน นี่คือความหมายครับ ไฟล์ถัดมา ก็คือ password ของ group ครับ less etc group shadow password มี ไฟล์นี้นะครับ คือไฟล์ user ก็จะเก็บ password ไว้ที่นี่ ส่วน group เองเขาก็มี password ของเขานะครับ ก็คืออยู่ที่ gshadow นะครับ นี่ก็คือ group password โดยปกติแล้วก็เป็นค่าว่างๆนะครับ เราไม่ได้ตั้งค่าให้กับ group เพราะถือว่า group เองก็ใช้งานร่วมกันนะครับ มาดู permission ของไฟล์ตัว etc/shadow ซึ่งไฟล์นี้นะครับ คนที่มีสิทธิ์อ่านได้ ก็คือใครครับเห็นไหมฮะไม่มีใครเลยนะครับ ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะครับ ก็คือคนที่มีสิทธิ์ที่อ่านไฟล์นี้ได้คนเดียวก็คือ root เท่านั้นนะครับ คนอื่นไม่มีสิทธิ์นะครับมาดูคำสั่งแรกครับ ก็คือคำสั่ง add user ครับคำสั่งที่จะ add user มีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือใช้คำสั่ง add user แล้วก็ตามด้วย username นะครับ แบบที่ 2 user add นะครับ user add แล้วก็ตามด้วย user นะครับ คราวนี้มาดูคำสั่งแต่ละคำสั่ง เราสร้าง user add user 1 นะครับ หมายความว่าเรากำลังจะสร้าง user 1 enter สิ่งที่เราได้นะครับก็คือได้ user ขึ้นมา 1 คนนะครับ ให้ไปดูในบัญชีรายชื่อนะครับ เมื่อเรา add user นะครับ จะเริ่มต้นที่ 1,000 คนถัดมาก็จะเป็น 1001 แต่ user ที่เป็น user ของ system ก็จะเป็น user ที่ต่ำกว่า 1,000 นะครับ